แสน
สวัสดีครับผมวันนี้ มาเที่ยวบางแสนนะครับ พอดีไม่มีที่จอดรถขับรถวนมาตอนนี้ที่เข้ามาถึงบางแสนก็ประมาณ6 โมงกว่าๆ ครับผมไม่มีที่จอดรถผมวนมาตรง ต้นทาง ถ้าใครจะเข้ามาเที่ยวก็ต้องดูคลิป OFFAPP TaronTour ไว้เป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ ถ้าเข้ามาต้องมาแต่เช้าครับผม ถ้าไม่มาตอนเช้าเนี่ยคือจะไม่มีที่จอดรถ นะครับ ช่วงที่ทางOFFAPP TaronTour เข้าตลาดอ่างศิลาก็มัน5 โมงเย็น 5 โมงเย็นเสร็จแล้วปุ๊บก็มาถึงบางแสนซื้อของแล้วว่าจะกลับมานั่ง ทานที่หาดบางแสนซะหน่อย นะฮะ ก็มาถึงหาดบางแสนก็ประมาณ6 โมง 6 โมง6 โมงหน่อยๆเกือบทุ่ม นะฮะซึ่งก็วนอยู่หลายรอบนะ ผมวนรถอยู่ประมาณ2 หรือ 3 รอบไม่มีที่จอดรถ นะฮะไม่มีที่จอดรถปุ๊บ ทำยังไง วิธีแก้ปัญหาก็คือผมก็ขับมาในส่วนของหาดบางแสนมาเรื่อยๆนะฮะเสร็จแล้วปุ๊บก็เข้ามาจอดในพื้นที่ สนามเด็กเล่นที่สำหรับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่มาออกกำลังกาย ตรงบริเวณนี้มีที่จอดก็ค่อยชั่วหน่อย นะฮะกะว่าประมาณ2 ทุ่ม 2 ทุ่มนี้จะไปนั่งแถวๆแบบ กินลมตรงชายหาดนิดนึงตรงที่มีแสงไฟนี่แหละฮะ ที่ผมถ่ายให้ดูนี่แหละ นะครับว่า ประมาณถ้าตรงเราเลื่อนรถไปอยู่ตรงนั้นน่าจะได้นะครับ ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้พี่น้อง ที่ดูคลิปวิดีโอของOFFAPP TaronTour ดูก่อนว่าบรรยากาศช่วงเย็นตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งนะ ที่ผมถ่ายให้ดูตอนนี้ว่าบรรยากาศเป็นยังไง แต่ลมเย็นมากนะครับเย็นสบายเลยครับตอนนี้ผมเย็นสบายมากยังกับอยู่ห้องแอร์ นะฮะยังกับอยู่ห้องแอร์เพราะว่า ผมดูแล้วโอ้โห ทำไมถึงผมรู้แล้วล่ะคนที่มาเที่ยวนะฮะคนที่มาเที่ยวทำไมถึงไม่ลุกหรือไม่ออกจากชายหาดบางแสนเพราะว่า อากาศดีครับวันนี้อากาศดีมากนะครับ นะฮะผมถ่ายดูก่อนนี้ผมซูมดูก่อน นะ ผมซูมมาดูก่อน อันนี้คือแสงไฟตอนนี้เปิดประมาณทุ่มครึ่งแล้วนะฮะตอนนี้นะทุ่มครึ่ง นะฮะ ก็ยังไม่มีคนออกนะครับคนยังแน่นอยู่นะครับ คนยังไม่ออกเลยยังแน่นอยู่มากนะฮะผมก็เลยนั่งรอหรือผม ว่า นั่งรอก่อน ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนว่า ถ้ามาหาดบางแสนในช่วงนี้สถานการณ์เป็นยังไงนะครับอันนี้คือวันที่ 20นะครับวันที่20คือวันเสาร์เดือนมิถุนายน2563นะฮะก็เลยผมตัดต่อคลิป นิดนึงแล้วก็ลงให้ คนที่เข้ามาดูกันว่าถ้าจะมาหาดบางแสนในช่วงนี้หนึ่งต้องเตรียมตัวยังไง นะครับแต่ถ้าจะมาหวังช่วงเย็นมาสูดบรรยากาศช่วงเย็นหน่อย ผมว่ายากนะฮะเพราะผมตอนนี้ผมก็โดนเป็นตัวอย่างแล้วยากมาก นะฮะ ที่จะมีที่จอดรถที่จะเข้าไปถ้าเอารถส่วนตัวมานะ ถ้าเอารถส่วนตัวมายากมากที่จะมีที่จอดรถนะครับที่จะเข้าไปอยู่ในสถานบางแสนหรือแต่ถ้ายอมหรือมีตังมีอะไรหน่อยแบบนี้ ก็เข้าสถานที่จอดแต่ต้องสั่งอาหารเขา นะฮะแต่ถ้าคนที่ไม่ต้องการสั่งอาหารเขาต้องการสั่งแบบอย่างเดียวคือที่พักพิงเพื่อชมบรรยากาศชายทะเลอะไรแบบนี้ ค่าเช่าเก้าอี้อะไรแบบนี้ก็อาจจะลำบากนิดนึง นะฮะแต่ถ้ามีทุนทรัพย์พร้อมก็โอเคครับ สะดวกพร้อมจ่ายก็เข้าพื้นที่ได้เลยว่ามีคนโบกรถเข้าอยู่แล้วเข้าได้เลยนะแต่ต้องเสียเงินแน่นอน นะฮะต้องเสียเงินแน่นอนก็ต้อง แจ้งทางคลิปOFFAPP TaronTour ที่ดูคลิปนี้ให้ดูก่อน นะครับ ตั้งใจมากเลยไปดูว่าโอ้ผมไม่รู้ว่า ดูแต่ข่าวที่อยู่ในทีวีว่าบางแสนคนเต็ม นะฮะล้นนะฮะจริงครับ ยอมรับว่าจริง บางแสนคนล้นจริงเพราะว่าตอนที่เลี้ยวเข้ามาจากทางอ่างศิลาเข้ามาบางแสนปุ๊บ ตำรวจเขาก็กั้นจราจรตรงพื้นที่เข้า เขาเรียกว่าอะไรเข้ามาทางบางแสนที่จะมีที่จอดรถอ่ะเขาไม่ให้เข้านะเขาบอกพื้นที่จอดเขามีแผงกั้นจราจรเข้ามา ปิดเอาไว้อ่ะ เสร็จแล้วปุ๊บให้เราวนอ่ะ วนไปทางที่เป็นที่ของเอกชนที่เป็นต้นทางอ่ะเราก็วนไปแหละ วนไปเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็มีลานจอดคือพูดง่ายคือรถจอดเต็มไปหมดเลยไม่มีที่ออก ก็เลยกล่าวว่าเอ้ยถ้าเป็นแบบนี้เราไม่ไหวแล้วเราต้องหาวิธีทางก็เลยกลับรถมา เสร็จปุ๊บนะฮะเข้ามาตรงถ้าใครเข้าใจถ้าใครมาบางแสนจะเข้าใจหมายความว่าตอนที่เราขับรถมาเส้นทางที่จะเข้าบางแสนน่ะมันจะ มีทางตรงไปใช่ไหมครับตรงที่เขาปิดแผงกั้นนั่นแหละแต่ตอนนั้นแหละเขาเปิดให้เข้าเปิดให้เข้าไปแล้วเพราะว่า คนที่มาเที่ยวบางแสนเริ่มออกแล้ว นะฮะเราก็เลยถือโอกาสวิ่งเข้าไปแต่ยังเปิดไม่สุดนะ ก็ต้องแจ้งก่อนยังเปิดไม่สุดหมายความว่า เราวิ่งเข้าไปประมาณจะ500 เมตรเขาก็ให้วนซ้ายไปก่อน นะวนซ้ายปุ๊บเพราะว่าเขายังบอกว่าลานจอดเต็มอยู่ นะฮะ ก็วนซ้ายตามจราจรที่ตำรวจเขากั้นเอาไว้ในแผงจราจร แล้วก็วนเข้ามาอีกที่หนึ่งคือเราจะเข้ามาท้ายๆหาด นะฮะถ้าใครคิดภาพตามที่OFFAPP TaronTour ก็คงจะเข้าใจเราจะไปอยู่ท้ายๆหาดนะฮะ ตอนนี้ที่จะวนมาปุ๊บเส้นทางที่จะกลับมาทีนี้ มันก็เลี้ยวขวาไม่ได้ครับบังคับให้เลี้ยวซ้ายแล้วไปยูเทิร์นเอา <laughs> ก็ต้องบอกพ่อแม่พี่น้องก่อนว่าต้องไปยูเทิร์นเอาผมก็ยูเทิร์นอ่ะตามที่จราจรเขาบอก เสร็จแล้วปุ๊บก็วิ่งขับมาเรื่อยๆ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 จนใกล้ๆกับสุด วงเวียนที่ใครถ้าใครรู้ใครมาเที่ยวบางแสนจะรู้ว่าวงเวียนที่อยู่ท้ายสุดนั่นแหละฮะ เข้ามาถึงวงเวียนปุ๊บ ผมก็ตี วนรอบวงเวียนนิดนึงนะครับแล้วก็ออกซ้ายเสร็จแล้วก็วนออกไปทางซ้ายสุดนะฮะไม่มีที่จอดรถ นะครับไม่มีที่จอดรถนะฮะก็เลยทีนี้ก็เลยขับเรื่อยๆทำไงดี ก็เลยคือคิดในใจแล้วว่าเอ้ยไม่ตอนนี้อันนี้ไม่ไหวละต้องกลับบ้านแล้วแหละ นะต้องกลับกรุงเทพแล้วคือเราไม่ได้สิทธิ์ที่จะมีที่จอดหรือมีอะไรแบบนี้ละ นะฮะ ก็ขับมาเรื่อยๆจนมาถึงตรงสถานที่เด็กเล่นนะฮะ ตรงสถานที่เด็กเล่นมันจะแหลมไปตรงหาดบางแสนนิดนึง นะก็จะมีเด็กๆมาออกกำลังกายมีผู้ใหญ่ นะฮะผู้ใหญ่ที่เขามาออกกำลังกายก็จะเห็นว่าเอ้ย พื้นที่ตรงนี้โอเคลองมองลองเลี้ยวขวาเข้าไปดูหน่อย นะแล้วเราเลี้ยวขวาเข้าไปปุ๊บมีที่จอดค่อยๆช่วยหน่อย มีที่จอดเสร็จแล้วปุ๊บผมก็จอดรถนั่นแหละนะฮะ จอดรถกับนางเอกช่องก็นั่งทานอะไรกันนิดนึงนะฮะเสร็จแล้วปุ๊บก็มาถ่ายคลิปวิดีโอให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันว่าเอ้ยถ้าใครมาช่วงนี้ถ้าใครดูคลิปของ OFFAPP TaronTour ก็ต้องดูนะว่าถ้าคุณมาช่วงบ่าย ไม่มีที่จอดรถแน่นอน ถ้าคุณอยากมีที่จอดรถคุณต้องมาจองตั้งแต่ตอนเช้าพูดง่ายคือมาตอนเช้าแล้วก็มาจองที่ นะฮะมาจองที่เอาไว้นั่นแหละแต่ประเด็นที่ว่าคือเรารู้เทคนิค ก็ถือโอกาสแนะนำพ่อแม่พี่น้องที่มาชมคลิปของ OFFAPP TaronTour นะครับคือ แจ้งว่าคือหนึ่ง ถ้าเรามาสั่งเรามาจองที่โอเคมันเท่าไหร่เท่านี้โอเคมันไม่แพง แต่ถ้ามาสั่งอาหารที่บางแสนมันแพงไง นะฮะผมกับนางเอกช่องก็เลยผมมาที่แวะเข้าอ่างศิลาก่อนนะฮะหนึ่งเราไปซื้อกุ้ง นะกุ้งปลาหมึกหรืออะไรแบบนี้นะครับ กิโลที่ตามตลาดที่เขาขายแต่แล้วปุ๊บแล้วก็ ให้แม่ค้าเขาลวกกุ้งหรือจะย่างหรือจะลวกกันหน่อยหน่อยนะฮะแล้วก็ซื้อน้ำจิ้มมาเรียบร้อยแล้วก็ซื้อพวกกระดาษโฟมนะฮะกระดาษโฟมมาให้เรียบร้อย นะฮะนั่นแหละฮะก็แล้วเราก็แวะเข้ามาที่บางแสนผมบอกเทคนิคนิดนึง สำหรับท่านผู้ชมนะฮะเราก็แวะมาที่บางแสนปุ๊บเราก็มาจองพื้นที่ได้ถ้าเกิดพื้นที่รถมันว่างอ่ะ นะฮะรถมันว่างหมายความว่าคือรถพื้นที่มันว่างที่หาดบางแสนนะ เราก็ขอแค่เช่าแบบไปที่แบบชั่วโมงเท่านี้2 ชั่วโมงเท่านี้หรืออะไรแบบนั้นน่ะที่ยาวไป คือไม่กี่บาทนะฮะแล้วก็เราก็แกะของ ที่เราซื้อมาจากอ่างศิลา เข้ามาบริการคือเข้ามาชิมมากินที่แล้วก็รับ ชมบรรยากาศ ของหาดบางแสนได้ดีกว่าที่มาสั่งตรงนี้ตรงนี้แพงด้วยนะครับผมเคยสั่งแล้วปุ๊บอันนี้คือแล้วแต่นะถ้าใครมีทุนทรัพย์พร้อมก็ โอเคที่จะสั่งมานั่งแล้วสบายไม่ต้องไปวิ่งเข้าอ่างศิลาแล้วมาสั่งที่นี่เลยก็ได้นะฮะแล้วแต่ถ้าใครมีทุนน้อยที่อยากประหยัดงบ นะฮะอยากประหยัดงบผมแนะนำอย่างวิธีที่ผมมาเที่ยวบางแสนนี่แหละ นะฮะก็แนะนำให้คนที่มาชมคลิปนี้ดูแต่ถ้ามาพร้อมครอบครัวโอเคควรจะไปซื้อที่อ่างศิลาไม่งั้นจะอิ่มท้องทุกคนนะฮะแต่ถ้ามาทางที่นี่อาจจะ ตังอาจจะเยอะหน่อย <laughs> ตังอาจจะเยอะหน่อยนะครับอันนี้ประมาณทุ่มครึ่งแล้วนะฮะ ทุ่มครึ่งกว่าแล้วนะครับผมก็เลย คุยกับนางเอกช่องว่าเราลองไปแถวๆนั้นดูดิว่าจะมีที่จอดรถไหมผมวนไปประมาณทุ่ม50ผมแจ้งก่อนนะ ผมวนรถไปประมาณทุ่ม50ผมไปจะหาที่จอดรถที่จะ เอาบรรยากาศที่แสงไฟที่อยู่ด้านหน้าเห็นไหมฮะ แสงไฟที่อยู่ด้านหน้าว่าต้องมีที่จอดรถแล้วขอชมวิวหน่อยสักชั่วโมงสัก 3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วก็จะกลับ อะไรแบบนี้ ไม่มีที่จอดรถผมวนไปแล้วยังคนยังเต็มคนยังนั่งอยู่เลย นะฮะคนนั่งอยู่ในหาดบางแสนอยู่เลย นะไม่ใช่ธรรมดานะคนเยอะมากแทบไม่มีพื้นที่ในตารางวา1ตารางนิ้วอ่ะ นะแทบไม่มีที่เราจะไปแทรกที่ว่า เราขอนั่งกินตรงนี้นะเราขอดูบรรยากาศหน่อยนะไม่มีครับ ไม่มีครับเนี่ยตรงแสงไฟที่ผมถ่ายให้ดูนี่ครับไม่มีครับ นะฮะไม่มีก็เลยอุ๊ยต้องวนรถกลับมาจอดที่เดิมนะ ผมเล่าประสบการณ์ก่อนเนี่ยผมว่าจะไปนั่งตรงนี้ผมชี้มือดูก่อนเห็นไหมฮะ ผมว่าจะไปนั่งทานตรงนั้นที่มีแสงไฟมันได้บรรยากาศอ่ะ นะฮะ 2 ทุ่มออกมาท่านผู้ชมเล่าต่อเลยนะฮะ
มันไม่มีที่จอดรถ นะฮะ ตรง
2 ทุ่มออกมาว่าจะมา
ที่เราวนไปมันมีที่จอดรถแต่เป็นร้านอาหารแต่เราต้องสั่งงานเขากิน
หาที่จอดรถ แต่ทางหาดรู้สึกจะปิดไฟนะเป็นบางส่วน
ถึงจะจอดรถได้นะฮะ ผมก็แบบอาจจะเป็นแบบขออนุญาตกลับรถหน่อยอะไรนะ
คนเริ่มจะออก 2 ทุ่มหน่อยๆ
มีตรงนี้
2 ทุ่มครึ่งตอนนี้ผมอยู่ประมาณตรงนี้นะ
รับจอดรถไหมชั่วโมงเท่าไหร่อะไรนี้
คนเริ่มจะออก
ไม่มีเลยครับ ไม่มีก็เลยต้องวนรถกลับ
ไฟสปอตไลท์ที่เขาส่องชายหาดมันไม่มีไง
นะฮะ วนรถกลับมาที่
ถ้ามันไม่มีปุ๊บ
ตรงสนามเด็กเล่นตรงนี้
มันก็มีประโยชน์ครับมันไม่ได้บรรยากาศมันมืดไง
เสียดายผมชอบบรรยากาศนะเพราะบรรยากาศดีมากอากาศเย็น
ผมก็เลยโอ้เสียดายมากเลยวันนี้
หายใจโล่งปอดนะครับ
นะฮะแต่ก็เลยเล่าประสบการณ์ให้คนที่มาชมคลิป OFFAPP TaronTour ได้รับชมกันก่อน ก็เลยถ่ายบรรยากาศตอนนี้ด้านซ้ายมือนะตอนนี้ผมขับรถอยู่ในถนนตรงหาดบางแสนนะ ให้ พี่น้องที่มาชมคลิป ของ OFFAPP TaronTour ได้ชมกันนะฮะ ผมกำลังขับรถไปเรื่อยๆก็เลยให้นางเอกช่องก็ลองถ่ายดูข้างๆก่อนว่าเป็นยังไง ไม่มีที่จอดรถแล้วก็ไฟเริ่มจะดับนะครับ คล้ายๆกับว่ามันคล้ายๆกับว่าช่วงนี้มันช่วงโควิดอยู่นะ คุณกลับบ้านก่อน ให้มันแบบสถานการณ์ที่มันเข้าสภาวะปกติหรืออะไรแบบนั้นนะฮะค่อยมาว่ากันถึง 5 ทุ่มเที่ยงคืนหรือบางทีถึงสว่าง เหมือนกับสภาวะปกติก่อนหน้านี้ นะฮะตอนนี้เรามันเริ่มมืดแล้วเราก็เลย โอเควันนี้ก็ถือเล่าประสบการณ์ ที่มาเที่ยวหาดบางแสนให้ผู้รับชมคลิปของ OFFAPP TaronTour ได้รับชมกัน นะว่าบรรยากาศเป็นยังไงแล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นยังไงนะฮะ ก็โอเคแต่ร้านอาหารไม่ต้องห่วงครับในชายหาดคนเยอะมาก รถจอดคือสองข้างทางนะครับคือสวนทางกันต้องระวังนิดนึงและอะไรแบบนั้นนะ ฮะก็ถือว่าโอเคได้บรรยากาศดีหรือว่าเราได้ออกมาเที่ยว ผ่อนหูผ่อนตาหรือแบบในคลายแหลกหรือ คีแหลกให้ตัวเองเริ่มมี สุขก็ได้ออกมาถึงว่าไม่ได้เข้าไปในสถานที่ที่เราต้องการก็โอเค ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่ามีความสุขแล้วสำหรับชีวิตที่เราไม่คิดอะไรมากเนาะ นะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็คงถ่ายคลิปให้ ท่านผู้ชมได้รับ ชมผ่านOFFAPP พอพาทัวร์รบกวนฝาก นะฮะกดไลค์กด แชร์กดติดตามหน่อยนะครับเพิ่งทำยูทูบเบอร์น้องใหม่นะฮะฝากกดติดตามด้วยนะครับ ยังไงก็ถือโอกาสลาแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับ